ลดน้ำหนักป้องกันมะเร็งได้แบบง่ายๆ ด้วยการรับประทานผลไม้แตงโม เคล็ดลับน่ารู้คู่สุขภาพครับ ก่อนที่จะเข้าไปรู้จักกับสาระความรู้ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับ หลายๆคนครับ รับประทานแตงโมกันเป็นประจำ ผมเชื่อได้เลย แต่รู้ไหมว่าหลายๆคนรับประทานแตงโมผิดเวลาผิดวิธีกันมานานครับ ซึ่งทำให้คุณพลาดทางด้านคุณประโยชน์ที่แท้จริงจากแตงโมไป วันนี้จะมาแนะนำครับ 1. ไม่ควรรับประทานแตงโมที่มีไส้หวานจัดจนเกินไป เพราะอาจจะใส่สีได้ และไม่ควรรับประทานที่มันแดงจัดมากนะครับ เพราะนั่นหมายความว่าคุณพลาดวิตามินส่วนใหญ่จากความเปรี้ยวอมหวานของแตงโม 2. ควรรับประทานแตงโมให้ถึงเปลือกสีขาวครับ มันจะส่งผลดีต่อสุขภาพ และช่วยป้องกันดูแลปัญหาเรื่องเซลล์ในร่างกายได้อีกด้วย นอกเหนือจากนี้ยังสามารถช่วยลดน้ำหนัก มีส่วนช่วยบำรุงหลอดเลือด มีประโยชน์ช่วยบำรุงสายตา และยังสามารถช่วยลดความมันบนผิวพรรณและใบหน้า และเมื่อรับประทานเป็นประจำผิวพรรณของคุณจะเปล่งปลั่งและสดใส เท่านั้นยังไม่พอยังสามารถช่วยดูแลหัวใจและป้องกันปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับมะเร็งได้อีกด้วยครับ ฝากกดติดตามผลงานชิ้นต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ